สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องปากกาของยี่ห้อปากกา Parker นะครับ Parker จะมีหลายรุ่นหลายโมเดล แต่โมเดลที่นำให้นำเสนอในวันนี้คือ Parker รุ่นโมเดล Urban Premium นะครับ แล้วนี้คุณลูกค้าคนนี้สั่งเป็นเซตด้วยให้กับผู้ใหญ่นะครับ มีเซตทั้ง roller ball pen คือลูกลื่น อันนี้เป็น rollerball ครับเป็น RB นะไม่พอแล้วกล่องโบนี่ก็เป็นแบบโบแบบตัว sonnnet แบบตัวท็อปเลยนะครับ แล้วกล่องนี้เป็นกล่องพรีเมียม ตัวนี้เป็นกล่อง Limited Edition ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นของหายากมากเลยนะครับ มาพร้อมกับใบนี่ เดี๋ยวนี้ไม่มีใบนะครับ แล้วก็พร้อม warranty card ปั๊มใบคนผู้ขายชัดเจนนะครับ แล้วก็สามารถใส่หมึกสำรองได้ด้วยนะครับ นี่เป็นของหายากไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปตัวนี้หายากยากมาก เพราะว่าได้กล่องทองเห็นไหมครับ นี่กล่องสีทอง แล้วก็ได้ห่อกระดาษสีทอง เราได้โบสีทองสวยใหญ่ โบนี้เป็นโบแบบ VIP นะครับ เป็นโบ Executive เลยนะครับ ให้กับรุ่นแพงๆเท่านั้นเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ราคาสูงพอสมควรนะครับ เพราะเป็นเซ็ตนะ เรามาดูว่าตัวนี้ทำไมลูกค้าสั่ง ตัวนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ ที่ Urban Premium นะครับ เป็นความสวยงาม รุ่น Urban ตัวนี้จะเป็นโค้งเห็นไหมสีร้านนี่โค้งสวยนะครับ ตัวนี้เป็นของนายทหารใหญ่นะครับ ท่านใหญ่นะครับ แล้วนี่เป็นปากกาสวยมากเลยเนี่ยนี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวรูปตัวแหนบก่อนแล้วกันนะแหนบเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ นี่ตัวนี้เป็น ball pen ครับ คือเป็นลูกลื่นแบบกดแบบนี้นะครับ กดเข้าไปแบบนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนหมึกนะครับ ของรุ่นนี้ก็หมุนที่หัวครับ อย่าลืมนะครับปากกา Parker ทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นรุ่นสปริงเป็น ball pen นะเป็น ball pen นะครับ จะมีสปริงนะครับ อย่าไปดันสปริงจนพัง สปริงพังปากกาเสียนะครับ หมดประกันนะครับ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งปากกาทุกรุ่นทุกยี่ห้อถ้ามีเป็นรุ่นจะมีสปริงครับ ต้องระมัดระวัง ตัวนี้เป็นปากกา made in France เลยนะครับ เรามาดูว่าลูกลื่นสามารถใส่หมึกอะไรได้มั่งหนึ่งที่สามารถใส่ได้นะครับ ก็คือจะเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็คือเป็นรุ่น ผมเตรียมพร้อมมาก่อนดีกว่า นี่ผมขอหยิบแป๊บนึงก่อน ปากกาเจล ผมหยิบเจลไปหมด คงหยิบไปใช้แล้วแหละเฮ้ย นี่อยู่ตัวหนึ่งเจอละ นี่รุ่นนี้นะครับปากการุ่น Urban Premium ครับ สามารถเปลี่ยนไส้ปากกาได้ 2 แบบนะครับหนึ่งก็คือเป็น ball pen นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นไซส์ M หรือเป็นเจลนะครับ ขนาดไซส์ M เหมือนกัน เดี๋ยวนี้เจลมาแรงครับ ช่วงนี้เป็นสีน้ำเงิน เพราะคนไทยนิยมใช้สีน้ำเงินเป็นหลัก หัวเป็น M นะครับ ตัวนี้เป็น Made in France แท้เลยนะครับอ่ะเราดูว่าน้ำหนักมันเป็นยังไงเราพูดถึง ตัวนี้สวยมากเลยนะ ผมบอกก่อนมาเป็นเซตนี้เหมาะให้เป็นผู้ใหญ่จริงๆ แล้วก็ดีมากเลยนะ ที่สำคัญผมจะบอกว่ารุ่นนี้เป็นอะไร ได้รับรางวัลเยอะมากเลยนะครับ ของ Parker รุ่นนี้นะครับ เฉพาะรุ่นนี้นะครับ นี่ผมให้ดูน้ำหนักแล้วกัน ตกใจครับ ต่ำกว่า 20 ครับ ไม่ผิดนะครับ อ่ะ ยกใหม่อีกทีนึง zero 0ด้วยเป็นกรัมนะครับ 18 กรัม เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ อีกทีนึง อุลต้านะครับ คือเป็นปากกาที่เบามากเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูวัสดุนิดนึง ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ดูจากข้างในข้างนอกนะครับ ผมจะดูปลอกแล้วกัน ข้างในเป็นพลาสติก ข้างนอกเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็น ดำ โอ้มองไม่เห็นต้องขอโทษแล้วตาใช้ต้องใส่ตาเปล่ามอง ผมบอกว่าเป็นรุ่นที่เบามากพก ถ้าเบานะครับคุณพกพาสะดวกสบายครับ แล้วก็สวย curve นี่สวยนะครับ ตัวนี้เป็น gen ใหม่นะ ถ้าเป็น gen เก่าตัว curve ก็จะใหญ่มากเลย ตรงนี้จะใหญ่ แล้วก็หนักจะหนักกว่านี้เยอะเลย อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับอ่ะ ฟังลองดูส่วนของ RB กัน เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์นิดนึงพื้นที่เพราะเดี๋ยวโฟกัสไม่ได้ขออนุญาตจริงๆนะ อ่ะ เรามาดูนิดนึงก่อนว่า เป็นยังไง นี่คือปากการุ่นนี้นะครับ โอ้โห ดูความสวยงามของ RB นะครับ นี่รุ่น Urban Premium นะครับหัวไปตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับใส่เสื้อข้าราชการทุกข้าราชการที่มีเสื้อปกครับเวลาเราไปแล้วแหนบปกมีปกทั้งหน้าซ้ายขวา สามารถใส่ได้ทั้งคู่เลยครับ แล้วตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูความสวยงามก่อนแล้วกันนะนี่เลเซอร์ชื่อก็สวยนะครับ เพราะตัวนี้เป็นสแตนเลสนี่น้ำหนักก็ดีด้วย หัวเป็นเปิดปลอก RB เขียนสวยจับสวยจับถนัดนะครับ สามารถใส่ดังนี้ได้ด้วย ผมจะให้ดูน้ำหนักก่อนละกัน ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ดู zero นะครับ ดูน้ำหนักของรุ่นนี้นะครับ Urban Premium นะครับ 32 โอ้โห จะต่างกับตรงนู้นเยอะนิดนึง เพราะตัวนี้เป็น Orange Aluminum Stainless หมดเลยนะครับ เป็นสแตนเลส ทนน้ำหนักเขาจะหนักถ้าสแตนเลสหนักๆอ่ะ เพราะว่าอะไรที่ผมจะให้ดูว่าหนักเพราะว่าอะไรนี่สแตนเลสล้วนหมดเลยนะข้างในเนี่ยเราไม่พอนะครับ นี่ ดูข้างนอก นี่ตัวนี้หัวนี่ โลหะเลยนะครับสแตนเลสนั่นปักเลยนะครับ นี่ดูเห็นไหมครับได้ไหมรุ่นที่2เห็น ถ้าเป็นรุ่น RB นะครับ จะไม่มี สปริงนะครับ เป็นรุ่นที่ทนทานมาก เพราะใช้เบ้ายึดบ่าคอยึด เพราะฉะนั้นตัวนี้ Make in France นะครับ RB แล้วอาหมึก RB เป็นยังไงอ่ะนี่สีดำนะแต่ปกติคนไทยจะใช้สีน้ำเงิน คือใช้รุ่นนี้นะครับ Quick Ink Quick Ink ไซส์ M นะครับ เห็นไหมครับนี่โห M นี่สีน้ำเงิน ตัวนี้คือสีดำจะสีดำ มาตรฐานคนไทยส่วนมากใช้ M Make in France นะครับนี่เป็นของใหม่ล่าสุดเลยนะครับ64เรามาดูว่าแล้วปลอกเนี่ยเห็นไหมปลอกตัวนี้ก็หนัก เพราะจริงๆ ปกติถ้าเป็น RB ประมาณ 30 บวกๆอ่ะ ถ้าเป็นโลหะหนักๆเนี่ยอย่างดีเกรดดีเลยนะ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถือว่าสวยงามมากผมบอกสวยงามจริงอ่ะผมลืมวัดโอ้ขอโทษทีเวอร์เนียมา เมื่อกี้ก็ลืมวัดหัวปกติใส่อันนี้หัวอยู่ที่ 10 นะ มันถือว่าใหญ่นะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะ ส่วนกระบอกตัวนี้เป็นเบียร์โค้งปุ๊บปุ๊บผมวัดด้ามตรงนี้แล้วกัน 12 ด้านเล็กสุดอยู่ที่ 9 มิล ชัดเจนนะ หัวไม่ต้องวัดครับ เพราะหัวไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> เรามาวัดความสูงกัน อยู่ที่ 36.5 มิลลิเมตรก็เท่ากับ 13.6 มิลนะไอ้จุด6เซนนะครับขอโทษครับเรามาดูของโซนนี้กันเมื่อกี้ผมก็ลืมวัดตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ นี่ตัวนี้ curve ตัวนี้นะจับอยู่ที่ 9 มิล เป็น curve นะ 9 มิลที่จะเขียนตัวข้างบนนี้จะเว้ามาอยู่ที่ประมาณ 10 ตัวที่ปลายเล็กที่สุดนะครับอยู่ที่ 9 มิล เราดูความสูงล่ะอยู่เท่าไหร่ 135.8 มิลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ใส่กระเป๋าเสื้อแดง2รุ่นเลยนะครับก็ 13.5 เซนนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมเวลาให้ของขวัญผู้ใหญ่ครับผมจะนี่แนะนำว่านี่จะเป็นรุ่นแบบนี้ครับนี่คือแบบ Executive เลยนะครับ ให้เป็นปากกาเซ็ตคู่แล้วก็ทำชื่อโลโก้สวยมากกล่องก็สวยครับแล้วที่สำคัญมีใบประกันด้วยนะครับ เป็นรุ่น Executive นะครับนี่อย่าลืมนะครับว่าหมึกรุ่นนี้นะจะใช้สามารถใช้ Rollerball ตัวนี้ได้เอ้ย ball pen ครับ BP ครับขอโทษนะครับ ball pen BP ball pen BP นะครับใช้ M หรือหมึกเจล B หมึกเจลได้นะครับถ้าเป็น Rollerball คือใช้เป็นตัวนี้ไซส์ M นะครับอย่าลืมซื้อสับกันนะครับดูให้แน่นอนก่อนว่าคุณใช้หัวอะไรนะครับ ก็ใครมีคำถามเกี่ยวกับปากกามองบางปากกาปาร์เกอร์ปากกาเชฟเฟอร์ปากกาคอสนะครับเราอยู่วงการประมาณเกือบ20 ปีแล้วแหละนะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับส่งคำถามมาก็ได้เดี๋ยวผมจะพอตอบได้ตอบหาคำตอบให้นะครับถ้าพูดอะไรผิดพลั้งไปต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ